สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดรอ้อ
สวัสดีค่ะอาจารย์ลี
สวัสดีค่ะ
แล้วเราจะสวัสดีกันอีกนานไหมคะ
<laughs> วันนี้เราคุยกันหัวข้ออะไรดีคะ
อันนี้เป็นแบบเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะ ได้รับได้รับเอ่อแรงบันดาลใจจากน้องหลายๆคนนะคะ ที่พูดว่าเวลาทำงานอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยแต่อุตส่าห์อุทิศตนทำงานเกือบเป็นเกือบตายเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคนคนนึงนั่นแหละ ที่จะไปเอาความดีความชอบอะ ด้วยแบบเออทำเองอะไรเงี้ยไปเอาผลงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้พวกคนที่เป็นนักทำเนี่ย คนที่เป็นนักทำในองค์กรเนี่ย ก็เป็นคนที่พูดไม่เก่ง
หมายถึงหมายถึงคนที่ชอบทำบุญสวดมนต์
ไม่ใช่ ไม่ใช่นักทำอย่างนั้น หมายความว่าคนที่ลงมือปฏิบัติเนี่ยทำนู่นทำนี่ต้องแบบว่าอุทิศตนเนี่ย
โอ้
เพื่อที่จะให้งานมันเสร็จเนี่ย กลับกลับถูกละเลย
เออ
เพราะว่ามีคนคนนึงนี่แหละที่เป็นนักปาดหน้าเค้กอะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่านี่คือผลงานของดิฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อ่า
จริงๆเป็นคนชอบกินเค้กนะ
<laughs> ที่เขาปาดปาดหน้าเค้กคือ คือเอาแต่เอาแต่เรื่องดีๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่เออเอาแต่หน้าหน้าไปกินเออถ้าเราพูดถึงเค้กจริงๆมันจะมีการแต่งหน้าแล้วเราก็ปาดฟรุปเข้าปากอะไรเงี้ย
เออเอาแต่หน้าๆไปกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ อ่าซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้คนน่ะก็รู้สึก คือคนต้องได้คนเนี่ยต้องการการยอมรับอะต้องการการยอมรับให้มันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ตัวเองทำอะ
อืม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 
ใช่ไหมทีนี้ถ้าหัวหน้าหัวหน้าเนี่ยไม่ยอมเขาเรียกอะไรนะคะไม่ได้ไปสังเกตดีๆเนี่ยก็อาจจะละ
หัวหน้าสั่งแล้วก็สั่งงานแล้วก็ปล่อยให้ทำกันไปอืมอืมอืม
อ่าสั่งงานแล้วก็อ่าก็ปล่อยให้ทำกันไป แล้วก็พอมีคนนึงนี่แหละ ก็บอกนี่นะคะทำแล้วคือแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันไอ้คนที่ทำจริงๆอ่ะอีก สามสี่ คนเนี่ยไม่มีปากไม่มีเสียงก็นั่งทำไปเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แบบทำอ่ะ
อันนี้ในละครไหมเนี่ยเคยเห็น
จริงๆเป็นชีวิตจริงค่ะเป็นชีวิตจริงอย่างเงี้ย
เอาเรื่องจริงเหรออืมไม่ใช่ในละครนะ
ซึ่งซึ่งพอเขาอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยความรู้สึกเขาลดคุณค่าลงไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
คือคือเขาอาจจะมองอย่างนี้นะคะว่า
นำเหนอไม่เก่งด้วยอ่ะ
เออนำเสนอไม่เก่ง
เออนำเหนอไม่เก่ง
แล้วเขาก็จะรู้สึกเลยว่าเออเหมือนเขาก็ไม่คนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเรื่องนำเหนอจำได้ไหมมันมีศัพท์ที่สมัยเราทำงานมันจะชอบใช้คำว่า present face
นะ พูดว่า อ๋อเสนอหน้าเสนอหน้า พี เอฟ พี เอฟ
พี เอฟ
พี เอฟ
ไม่ใช่ พี ดี เอฟ
เอ่อ พี เอฟ present face คือต้องเสนอหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเนี่ยอย่างพวกเนี้ยแล้วถ้ามันทำให้คนที่แบบว่าใช้แค่การเสนอหน้าแต่มันไม่ได้รู้ลึกรู้จริงถึงนักปฏิบัติที่ปฏิบัติที่ลงมือทำงานจริงๆอ่ะพวกเนี้ยถามว่าถ้าเขาอ่ะคิดว่าเออเอาเถอะเขาก็ได้ผลงานไปอันนี้คือคิดดีเป็นกุศล
พีเอฟเออ อืม อืม อืม
แต่ถ้าคิดลบอ่ะคิดไม่ดีอ่ะคิดอกุศลก็คิดว่าทำไมฉันต้องเจอคนแย่ๆแบบนี้นะ
อืมอืม
ทำไมฉันต้องถูกปาดหน้าเค้กนี่อกุศลแล้วนะที่ถามว่าใครจะเป็นคนที่สะสมข้อมูลไม่ดีลงสู่จิตใต้สำนึกทั้งที่เป็นคนทำงานหนัก
อืม
คำตอบคือคนที่ถูกปาดหน้าเค้กแล้วคิดคิดว่าแย่จังทำไมฉันถึงต้องโดนโดนคนเอาผลงานของฉันไปเสนอหน้าทั้งที่ฉันเป็นคนทำเนี่ยคิดแค่นี้ถึงจะเป็นความจริงมันก็คิดลบแล้วคิดแล้วไม่สบายใจนี่ก็เป็นความเครียด
อืมอืมอืม
พอเครียดซ้ำซ้ำซ้ำเหตุการณ์เนี้ยเกิดสมมติว่าเราจะถูกปาดหน้าเค้กทุกวันจันทร์คือทุกวันจันทร์ที่ประชุม
อื ม
มันเกิดความเครียดสะสมทันที
อืมอืม
นี่คือ chronic stress แล้วมันก็ทำให้เป็นลดภูมิคุ้มกันในร่างกาย
อืมอืม
เขาก็จะป่วยโดยที่
อืมความเครียดสะสมเลยเนาะ
ใช่ แล้วก็บางทีเขาก็ไม่ได้สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้เขาเขากิน กินเพื่อชดเชยความสุขที่ขาดหาย แล้วก็กิน หรือไปช้อปปิ้งกัน
<laughs> ไม่เครียดก็กิน
ไปช้อปปิ้งเออ ไม่เครียดก็กิน เครียดก็กิน
<laughs> เราเราอาจจะพูดเข้าตัว
อะไรเงี้ย <laughs> หรือ หรือบางทีก็ไปซื้อของ ซื้อของซื้อแล้วซื้ออีก ซื้ออีกซื้อแล้ว นี่ก็เป็น
เออซื้อซ้ำซื้อซ้อน
อ่า เป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าบริโภค อุปโภคบริโภคเกินความจำเป็น
อืม
อย่างเงี้ยก็เป็นตัวสังเกตว่าเนี่ยเราอาจจะแสวงหาความสุขที่ขาดหายไป
อื
นะ เพราะมันเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
มอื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 ม
เนี่ย เพราะฉะนั้นต้อง ต้องสังเกตตัวเองเป็นหลักว่าเรามีวิธีคิดยังไง ถ้าคิดเป็นอกุศลเนี่ยให้เปลี่ยนเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กับไอ้ทีมแบบมีทีมปาดหน้าเค้กอยู่แล้วล่ะ มีทุกองค์กรแหละ ทีมเสนอหน้ามีอยู่แล้วค่ะ
แปลว่าที่ดรอ้อเล่ามาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรได้มากใช่ไหม
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ไง
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้
เพราะ
เราต้อง <laughs> เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเรา
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ เรา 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 เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของโรงเรียนดัดสันดาน
อื
แต่แค่ แต่แค่บอกว่า
ม
เออ ดีเหมือนกันเนาะ
อืม
เขาก็ เขาก็มีทักษะการนำเสนอที่ดี ที่หน้าที่เราคือเราต่อไปนี้เราต้องเรียนรู้แล้วแหละ ว่าเราจะนำเสนองานของเรายังไง
อืมอืม อืมอืม
ที่จะแบบ ที่จะให้แบบว่าเหมือนเราต้องรู้ว่า how to shout เรารู้แล้ววิธีการทำงานที่มัน work คืออะไรแต่เราต้อง how to shout คือเราต้องเรียนรู้ที่จะบอกอะ
อืมอืม
บอกให้โลกรู้ว่า เออ เราอะทำแบบนี้ดีนะ เราเก่งทางด้านนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
เราเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ
อืมอืม
เนี่ย
จริงๆก็
ต้องเรียนรู้อะ
เหมือนมีอยู่สอง stage นะ stage หนึ่งก็คือเรียนรู้แล้วก็ปรับจิตใจตัวเอง
ค่ะ ใช
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เขาเรียกอะไรทำใจ
่ ทำใจ
ทำทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใจ
ทำใจ ใช
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีวิธีการในการพูดคุยเนาะแต่เผอิญเราไม่ใช่หัวหน้างานเขาใช่ไหม
่ ใช่ เราไม่ใช่หัวหน้างานเขาแต่ถ้าแต่ตรงนี้มันอยู่ที่หัวหน้างาน
อืมไม่ใช่หัวหน้างาน ก็
ถ้าหัวหน้างานเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกคนในทีม
อืม
เรื่องนี้จะไม่เกิด แต่อันเนี้ยบางทีหัวหน้างานก็อาจจะแค่คุยกับคนสนิท หรือพวกขุนพลอยพยัคฆ์รู้จักไหม ค่ะดีค่ะดีค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือพวกเฉลียนะ เฉลียสี เฉลียศักดิ์อะไรเงี้ย เฉลียพวกนี้ลิ้นยาว มันก็จะ ก็จะเชื่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ ทำให้หัวหน้าทำลายความไว้วางใจที่มีกับทีมงานตัวเล็กๆอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ งั้นหัวหน้าก็ต้องปรับปรุงตัว
อืม
นะ
อืมอืมทีนี้ทีนี้ในแง่ของฝั่งจิตใจ
ค่ะ
ก็ได้รับรู้แล้วแต่ฝั่งกายสุขภาพกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาลองของของทางฝั่งลีเนี่ยมันนอกเหนือจากการเขาเรียกอะไรนะอ่าพฤติกรรมหรือการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สามสี่ อย่างที่หลายคนก็แบบฟังกันมาตั้งแต่เด็กจนเกิดจนแก่อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ไหมทานอาหารดีๆออกกำลังกายนอนหลับให้พอนอนพักผ่อนให้พอแล้วก็ออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ยดื่มน้ำสะอาดอยู่ในที่ที่ออกซิเจนคืออันเนี้ยมันเหมือนเป็นกฎธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเราเราได้ยินมาแต่เด็กแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเราก็ถามว่าจะมีใครทำเรื่องนี้
นอนเนี่ยสำคัญ อืม ค่ะ
จริงจังขนาดไหนมันก็อืมใครๆก็รู้เออหลายเรื่องเนี่ย
เหมือนใครเหมือนใคร ๆ ก็รู้นะแต่ทำไม่ได้ เหมือน เหมือนที่พี่ พี่ พี่ พี่ได้ข่าวไหมคะ ไอ้ที่ยูทูบเบอร์ที่อายุ ยี่สิบเก้า แล้ว แล้วไม่ ไม่อยู่อะ อืม ไปสวรรค์ เงี้ย ก่อนเวลาอันควร อย่างเงี้ย เนี่ย ก็เพราะว่านอนไม่พอ
อืม
เห็นไหมคะ
มีหลายเคสนะ
มีหลายไม่ใช่ค่ะใช่
เรื่องของการนอนไม่พอเนี่ยมีหลายเคส
ต้อง ต้องสังเกตสังเกตตัวเองเลยว่านอน นอนพอไหม กินเยอะไปไหม
อืม
กินน้อยไปไหม กินเยอะไปไหม หงุดหงิดง่ายไหม อะไรเงี้ย พักผ่อนเพียงพอไหมนะคะ
งั้นเอาจริงจริงๆงั้นจะเดี๋ยวเอาผสมผสานเล่าให้ฟังแล้วกัน
เอาเรื่องอาหาร เออ
เอ่อมันจะมีทั้งเรื่องเอาเอาของวันนี้ขอหยิบเอามาเอามา sample กับดอกเตอร์อ้อนิดนึงก็คือว่า
ๆค่ะ
ในสภาวะที่เราต้องดูแลกายเนี่ยจากเมื่อกี้เรื่องใจเนี่ยคุยไปละเรื่องกายเนี่ยสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสมองเรา
อืม
flow ทำงานได้ดีเนี่ยแน่นอนมันต้องกลับมาดูเรื่องสารอาหาร
ค่ะ อืมจริง
นะ
เห็นด้วย
ห้าหมู่หรือไม่ห้าหมู่อันนี้ไม่รู้ละ
ค่ะ
คือจะกินอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราสมัยนี้เราไม่มานั่งนับอยู่แล้วว่าที่กี่หมู่อะไรเงี้ยเราไม่รู้แต่ว่าเอาง่ายๆการที่เราจะต้องไปรับมือกับคนที่ปาดหน้าเค้กหรือว่าทำให้เรามีสมองที่ฉับไวมีความจำมีประสิทธิภาพทำงานได้ดีฉับไวรับมือคนปาดหน้าเค้กได้มันต้องมนุษย์งานพวกนี้สิ่งพยายามกินของพวกนี้เดี๋ยวลีเล่าให้ฟังมีอยู่ไม่กี่ตัวแต่ว่าแนะนำเออกินให้สมองมันโฟลว์มันกระฉับกระเฉงก็คือพวกโอเมก้าสามแน่นอนอันนี้เป็นสารอาหารที่ใครก็รู้แล้วก็แอสตาเซนทินซึ่งอ่าโอเมก้าสามแน่นอนมันอยู่ในปลาแต่ว่าจริงๆแล้วปลาที่มันได้คือจะบอกว่าปลาไทยปลานอกเนี่ยได้หมดแต่ว่าเวลาที่เราเลือกเนี่ยปลานอกเนี่ยเราก็ต้องเลือกแหล่งที่เขาอยู่ในทะเลน้ำลึกที่ไม่ปลอดจากโลหะหนักหรือสารปลอดซึ่งมันต้องมีมีเขาเรียกอะไรนะมีมีส่วนผสมหรืออะไรที่วิเคราะห์ได้หรือตรวจสอบได้ว่าปลาอะไรไม่ใช่ปลาแบบในทะเลที่เอ่อมลภาวะเป็นพิษเยอะๆอันนี้ก็ไม่โอเคใช่มันต้องเลือกมันต้องดูแหละเขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ที่เวลาเราซื้ออะไรมันจะมีส่วนผสมบอกอะไรแบบนั้นนะแล้วก็อย่างแอสตาเซนทินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากสาหร่ายแดงหรือจากน้ำมันคิวคิวออยเนี่ยในบ้านเราอ่ะมีผู้ผลิตอยู่น้อยรายมากแต่ว่าคิวออยเป็นสัตว์เล็กๆคล้ายกุ้งแต่ก็อยู่ในทะเลน้ำลึกซึ่งเขาก็จะผลิตแอสตาเซนทินได้ดีมากๆแล้วก็
อื ม ๆ อื มๆ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ต้องเลือก ต้องเลือก แหล่ง แหล่งที่มา ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้ควรกินใช่ไหม ควรกินเลยเนาะ
มันจะส่วนใหญ่จะผสมกันระหว่างคิวออยกับน้ำมันปลาไม่ใช่ตับปลานะน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของบำรุงสมองได้ดีมากสำหรับมนุษย์งานแต่เราไม่พูดถึงยี่ห้อนะจะไปกินอะไรก็ได้แต่ว่าแน่นอนเราจะเลือกกินพวกนี้หนึ่งเราต้องรู้เรื่องของว่าเขาใส่อะไรที่เป็นส่วนผสมมาจากไหน
ค่ะน้ำมันปลา ค่ะ อืม
แหล่งอาหารเข้ามาจากไหนหนึ่งที่ยิ่งมีผลงานวิจัยรองรับยิ่งดี
ที่มา ค่ะ
คือมันไม่ได้แค่ดูแค่ว่ามีอย.อย่างเดียวสมัยนี้ไม่พอนะคะมี
อืม
จีเอ็ม
ค่ะ
พี ไหมมีอะไรไหมมีมาตรฐาน เน้นเรื่องของงานวิจัยรองรับจะยิ่งดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสองตัวโอเมก้าสามอะบำรุงสมองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวแอสตาแซนทินมันจะมีสารสื่อประสาทที่ส่งเสริมเรื่องของความจำเป็น
อืม
cognitive การเรียนรู้ส่งเสริมความจำระบบตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็ตัวเสริมนอกจากคนที่กินพวกนี้ประจำผิวพรรณเขาจะดีมากๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันให้วิตามิน อี มากมากกว่าวิตามินวิตามิน อี ห้าร้อยเท่าเลยนะ
อุ๊ย เหรอ
แอสตาแซนทินเนี่ยอืมอืม
อา งั้นจะต้องไปหามากิน
ใช่ มันคือช่วยเรื่องของความจำได้ดีมาก
เมื่อ เมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะ เราก็ไม่ได้สนใจนะ เออ ทานน้ำมันปลาเราคิดว่าทานแล้วนะแต่ปรากฏว่ามาเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า
อืมอืม
อ๋อ เราต้องทานน้ำมันปลาที่มันมีโอเมกาสามเนี่ยบางทีมัน
ใช่ใช่
มันมี มันมีสองเกรดเนาะ
ใช่
เออ อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งบางทีเราก็จะไปเลือกอันที่มันถูกกว่าเนาะ
มันจะมีส่วนผสมที่เป็นมันจะมีสัดส่วน ดี เอช
ใช
อี เอกับ
่
อี พี เอ อันนี้เป็นเรื่องอีกกันที่เดี๋ยวไว้ในคอร์สอาจจะพูดรายละเอียดวิธีการเลือกมันจะมีสัดส่วน
ใช่ ค่ะ ใช่
สองต่อห้า
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยมันจะมีสัดส่วนในการในการที่เราต้องเลือกทาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนกันนะคะทุกยี่ห้อไม่เหมือนกันมีจุดดีจุดด้อยแต่ว่าอันนี้เราพูดรวมๆว่าอ่าสองตัวเนี้ยคือกินอะไรก็ได้แต่ว่าให้มันมีในทุกๆมื้อเพื่อให้เราต้องรับมือกับคนประเภทอย่างนี้เราจะต้องมีความจำที่สดใสแล้วดีนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ดีมาก มันต้องฉับไว
ตัว
ฉับไวใน
ใช่ใช่
ใน ในคอร์สของเราสองคนนะคะ ชื่อว่า The Power of Wellness แล้วก็ Self Care ค่ะ ก็คือมันจะถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราจะต้องดูแลตัวเองทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ
อืมใช่ทีนี้มามาตัวเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆตัวที่ที่ที่สองที่ต้องไม่ลืมนอกเหนือจากน้ำมันปลาแล้วก็ตัวแอสตาแซนทินก็จะเป็นพวกกลุ่มวิตามิน
ค่ะ
B complex
อ่าวิตามิน บี นี่อ้อทานประจำ
บี หนึ่งบี สอง บี หกบี
ค่ะ
สิบสอง อะไรพวกนี้จะเป็นตัวช่วยแน่นอนมันมีหลายคนจะคุ้นเคยกับคำว่ากาบาซึ่งเป็นสารสื่อประสาทมันทำงานในสมองได้ดีช่วยระบบประสาทเราทำงานได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ของในวิตามิน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
B เนี่ยหลายคนก็ไปหาได้เลยถ้าไม่ได้ทานเป็นเม็ดเราก็ไปทานอยู่ในกลุ่มเนื้อสัตว์ไข่แดงนะ
อืม อืม
ไข่แดงแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์จากนมปลาผักใบเขียว
ค่ะ ค่ะ
พวกธัญพืชอย่างเงี้ยถั่วถั่วเหลืองยีสต์ที่ทำขนมปังก็ใช้ได้นะแล้วก็พวกผลไม้ก็
โอ้มีประโยชน์หมดเลยนะอืมอืม
ส้มกล้วยอะโวคาโดพวกนี้นะอีกตัวหนึ่งก็คือพวกโคลีนนะโคลีนเนี่ยมีส่วนช่วยเรื่องของระบบประสาทและความจำเป็นสารสื่อประสาทสารเคมีในสมองให้ทำงานได้ดีนะ
อืม ทานพวกอะไรบ้างคะ
ฮะตัวนี้จะมีในไข่แดงเครื่องในสัตว์ตับไก่อะไรเงี้ยตับตับหมูที่แบบเอามาผัดอะไรนะดอกไม้กวาดอะเออชอบมากเลยอร่อยมาก
อืม ดอกดอกกุ้ยช่าย
เออดอกไม่ใช่ <laughs> ที่บ้านเรียกดอกไม้กวาด <laughs> ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอะไรเงี้ยบรอกโคลี่แล้วก็พวกแปะกล้วยแล้วก็เบอร์รี่นะคะพวกนี้เขาจะมีอย่างแปะกล้วยหลายคนที่จะชอบว่ากันว่าไอ้ใครลืมอะไรมีความจำไม่ค่อยดีก็อย่าลืมทานแปะกล้วยนะอะไรเงี้ยเพราะเขามีสารสำคัญเทอร์ปินแลคโตนอะไรพวกนี้ลดภาวะสมองขาดเลือดช่วยให้ความจำเราดีขึ้นตัวสุดท้ายที่อ่าเป็นตัวที่หลายคนชอบกินอ่ะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วก็คือตัวชาเขียวนะคะชาเขียวในกลุ่มนี้ก็แน่นอนเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยได้หลายเรื่อง
อ่าอ่า พูดแล้วหิว ค่ะ อืม อ้อชงมาให้แล้วนะคะได้ดื่มหรือยังคะ
อืม ได้ดื่มราคาดีมาก
เอามาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่
ค่ะ
นะแน่นอนเขามีโพลีฟีนอลที่สูงเพราะฉะนั้นก็ช่วยให้เราอ่าลดความเครียดจากการทำงานได้นะคะ
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยดีมาก
อันนี้คือสิ่งที่ การดูแลสุขภาพกายจะช่วยให้คุณดูแลตัวเอง คือ self-care ในเรื่องของกาย
ใช่
เออ เพราะว่าคนอื่นเราไปช่วยเขาไม่ได้แล้วไง
เหมือน
เราต้องจัดการตัวเอง
ค่ะ เหมือนกายกับใจอะ มันมีความสัมพันธ์กัน
อืม
มันต้องดูแลนะทั้งสองอย่าง ไม่ใช่ดูแลแต่กายแล้วใจไม่ดูแล ใจเราอะสำคัญนะ นะ ทุกอย่างก็ขับเคลื่อนด้วยใจอะ เหมือนร่างกายอะมันก็เหมือนรถยนต์ แต่จิตใจมันเหมือนคนขับอะ
อืมอืมอืม
มันจะไปได้ก็มันจะไปได้ก็คือมันต้องพร้อมแบบ
อืม
ไม่ใช่ร่างกายก็แก่ชราอย่างเงี้ย ไอ้คนขับก็เมาอย่างเงี้ย ไปไม่ ไปไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเอารถ รถก็แบบ อ่ะ อ่ะ พอได้ ถึงแม้ว่าจะระยะปีนาน แต่ว่าเช็คระยะตลอด ดูแลตลอด
อืมฟิตฟิต เครื่องฟิต
อ่ะ แล้วก็ แล้วก็คนขับนี่ก็จะแบบว่า เออ เอาล่ะ ชอบขับ มีทัศนคติที่ดี แล้วก็ปลอดภัยยังได้อยู่
อารมณ์ดีด้วยเอออารมณ์ดี
อารมณ์ดีการขับเคลื่อนมันก็ดี ชีวิตเราก็ดีไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ
ใช่ใช่
เท่ากับว่าเราอะดูแลทั้งกายและใจแล้วมันสมดุลไหม
อ่าใช่
เนี่ยสำคัญนะคะเนี่ย
อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย คือต้อง balance เนาะกายกับใจ่ต้อง
พบ ใช
balance สมดุลเสมอ
นะคะค่ะพบกับเราสองคนได้ในคอร์ส
The Power of Wellness Self-Care ค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะดูแลตัวเอง
อย่าลืมสนใจคอร์สองค์กรก็สแกน
ด้วยกันนะคะ
คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะเรา
อันนี้เป็นไลน์ เป็นไลน์ของอาจารย์ลีนะคะ
ใช่ค่ะเป็นไลน์ของคอร์สเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะค่ะ เป็นไลน์ของคอร์สนี้นะคะค่ะ
ค่ะก็สามารถสอบถามข้อมูลมาได้ เราทำคอร์สนี้สำหรับองค์กรนะคะ ที่อยากให้ เอ่อ พนักงานทุกระดับชั้นมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี
ใช่ ใช่
อ่า
ค่ะ
โอเค แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ